ผมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม ที เอ เอ็น แซด นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถทุกคันในบ้านนาซิ่งนะครับ ในแมป Roblox นะครับ ก็มาเริ่มจากรถคันแรกกันเลย มาเริ่มเลย เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมย้ายไอ้ตัวข้างบนนี้ก่อนนะ โอเค ได้ ได้แล้ว เอาละรถคันแรกที่เรา เอ้ย ไม่ใช่คันนี้สิ ไม่ใช่ พี ซี คันแรกมันเลือกไม่ได้นะครับ คันแรกเป็นรถดีมนะครับ รถดีมเซง มาดูความเร็วกันครับ ถ้าเน็ตปิงๆหน่อยก็จะขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเน็ตช้า มาฟังเสียงตัดครับ เสียงด้วยว่าใช้ได้นะครับ มาดูความเร็วกันมาครับ ถือว่าไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แฮะ ไปครับ รถดีมตัดนะครับ ผมจะมารีวิวแค่นี้ ผมไม่ได้รีวิวรถทุกคันจริง ผมจะรีวิวแบบ เป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ รุ่นดีมเวฟอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งแน่นอนดีม เรานับรวมหมดเลย ยกเว้นเวฟ พวกตระกูลเวฟ พวกตระกูล พี ซี อะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปดูรถต่อไปกันเลยนะครับ มาเลย เสียงบ้านนา นี่เป็นรถรุ่นตลอนะครับ ใส่ท่อดังเจมนะครับ พอมาฟังเสียงก่อนเลย เสียงตัดนะครับ เสียงตัดไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่แฮะ ไหนมาดูความเร็วหน่อยช้ามาก ถือว่ารถเชงค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ เพราะช้ากว่ารถดีม ซึ่งแน่นอนว่าจะมีเป็น อี พี นะครับ มาคันที่สาม รถเชงเหมือนกัน เอา เปลี่ยนคัน อ่า นี่ได้แล้วครับ เมื่อกี้กดผิดไปหน่อย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับที่ว่าต้องไม่ได้ตัดนะ เพราะว่าผมขี้เกียจ เสียง โอ้โห เสียงดุดันมาก ไหนมาดูเสียงรอบตัดหน่อย มันเหมือนรถคันเมื่อกี้ปะทุกคน ปะ มาดูความเร็วกัน เร็วมากทุกคน เร็วเร็วเร็วคันนี้ใช้ได้นะ แล้วรถก็บั๊กแล้วด้วยดูดิ ล้อกระตุก ไปครับ คันต่อไปนะครับ คันต่อไปเป็น เอ่อ ลีดหรือเปล่า ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องรถก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่เอ่ยชื่อรถผิด ก็ไอพวกตระกูลนี้ผมจะเหมารวมกันทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นตระกูลเวฟ กับตระกูล พี ซี เสียงแบบ เบามาก น่าจะท่อนิ่มหรือเปล่า มาดูฟังเสียงรอบตัดกันนะครับ เอา ลืมลืมว่ารถคันนี้แบบมันไม่ใช่เกียร์นะ ดูความเร็วกันเลย มันตัดไม่ได้ โห เร็วเท่าเวฟเลยนะครับ ลีดจริงปะเนี่ย เร็วเท่าเวฟร้อยสิบเลยนะครับ โอ้ย คันต่อไปครับ นี่ลีดลีดเอ้ยไม่ใช่ลีดดิ อันนั้นน่าจะเอ็กตาปะ อันนี้น่าจะลีด เสียงเหมือนกันเลยนะครับ ดูความเร็วกันนะครับ ถือว่าช้านะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับกับ อี พี หนึ่ง ถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับ ขอสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปนะครับ บ๊ายบาย